นะ ฝึกไปที่ไหน
โอ้ยเหนื่อย
วันนี้แม่ไม่มาเหรอ
ค่ะ
แม่ไม่มาเหรอ
แม่กลับไปซักผ้า
ที่ขอนแก่น
ที่คอนโดสิ
อ๋อ
แหม
เออ ใช่หน้ามืดจริงด้วย
โอ้ยตายตายเมื่อเช้าไป
ลืมลุกว่าเขาสั่ง
ว่ายน้ำมา
ครับปิยะเหรอ
อะไรนะพระบรมรูปทรงม้า
ร้องไห้เอ้ยไม่ใช่
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้ยเหนื่อย รีบหอมาเลยอ่ะ
เจอคนขายของไหม
เอา
น่ากลัวไหม
ทำไมอ่ะ
เออชอบมาขายแบบอะไรนะพวกเครื่องเส้นอ่ะ
ไม่น่ากลัว เป็นนั่งขายปกตินี่แหละ
เออ
ค่ะ
ตำรวจปลุกปกติไปคืนนี่น่ากลัวมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
ตอนแรกว่าจะไปกลางคืน เข้ามากันเยอะยังคะ
ไบค์คนเดียวครับ
อ๋อ
แล้วกำลังไปเรียวไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ มาเร็วอ่ะโอเคเป็นไงสนุกไหม
โน เพราะว่าเมื่อวานพี่บอลไม่ได้ไปเนาะ
เมื่อวานไม่ว่างแต่พาแม่ไปหาหมอ คุณรู้ด้วย
อ๋อเหรอแม่เป็นอะไรอะคะ
เป็นเหมือนหนูเลยครับ
เนี่ยเหรอจริงเหรอแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ต้องไปกายภาพอาทิตย์ละ3 วันอะไรเงี้ยไอ้ยทีละใช่อาทิตย์ละ3 ครั้งอะ
คะ
แล้วหนูไม่ไปกายภาพบ้างอ่ะ
ไอมอน
มีอยู่สอง
หึ
ไอมอนมาแล้ว
ฮัลโหล วัยรุ่นจริงๆ เดี๋ยวพี่เนท
มาคนเดียวเหรอ พี่ล่ะ อ๋อ อ๋อมาส่ง
จังหวัดเลยเข้าที่ เข้าที่
อ๋อพี่
เข้าที่
ช่วยกันทำมาหากิน
ได้
นะหนึ่ง
เราเรียกให้คน
สอง โอเค ภาพสวิต หนึ่งสอง เดี๋ยวถ่ายเทียบเลย
ฮะ
คืนนอนตอนเที่ยงคืน
โอ้
สะดุ้งตื่นมาตี 5
เมื่อคืนพี่แฟนท้อง
มอน
ดู
มาครบป่ะวันเนี้ย
ด้วย
วันนี้ครบไหม
ครบ
ครบค่ะ
แล้วไปอัปเดตต่อป่ะจ๊ะ
ได้ค่ะ โอ้แต่ดึกเนาะอาปีเนาะ ดึกมากเลยจริงๆค่ะ
ไปถึงอะไรไปดึกเลยเลิกดึก
เลิกดึกมาก
เฮ้ยฉันไม่กลับตี 5โอเคถ้าก่อน
โอ้
คือพี่ต้องกลับไปทันใส่บาตรไง
อ๋ออ๋อ
แน่นอน
แล้วไปด้วยกัน
ไป
ไปด้วยกัน
ได้ จัดไป ว่า อะไรว่า
อ่า วันนี้แต่งหน้ามาเปล่า ได้ ออกเลยออกไม่ออกไปอีกด้วย
แล้ว
ด้วยนะหนึ่งสอง
น้องคุณเขา
ก็เป็นมาอยู่นัสเซอรี่ใช่ไหม
ค่ะ
อยู่มหาลัยได้ถ้านั่งรู้จะบังว่าต่างเข้าอีก
ตามมาเลย
เป็นเราสักโลกไม่รู้เขาไม่อะไร
เมื่อวานลงแล้วเว้ย
หรือแกง
เมื่อวานได้ลูกโอปอ
อ๋อ
วางไว้ข้างตาหาย
อันนี้ลืมใช่ไหม ยังไม่ได้ตา
ทำตาโตไม่ได้ใช่ไหม
รูปชุบ
บนแท่นบนแท่นบนแท่น
บนแท่นบนแท่น ไอ้ข้าแมนแมนหน่อยเด็ก
ข้ามันแมน
แม่นอน
มาก โอ้ได้ standee รูปนี้ เท่ทั้งซุ้มอ่ะผมบอก
มีแต่คนหยุดมอง
รูปไก่
ยิ้มยิ้มสวยๆมากยิ้มสวย
อ้าวยังไม่สวยทำไง
โอ้ย ไอ้ยะ ลงเองเขียนเองด้วย
แม่ไปไหนครับ ไม่มาหาแม่ไม่มาหาแม่
หาแม่นะ
แม่ฮอต
แม่คุย
แม่ฮอต ดูหน้าคอนด้วย คอนด้วยอ่ะ
ไปแล้วนะลูกสาว
นั่งฟังเพลง
ต่อยกันเลยเหรอ
ต่อยกันประจำ
อยากขึ้นต่อยกัน รักกันก่อนรักกันรักกัน ไอ้เต้นเสร็จก่อนแล้วค่อยไปต่อยกัน พี่เอกระเป๋า
คนไปชกกันกันท่าเดียว
เก็บตามเก็บตาม
แคทตดแคทโดดน้ำเลย
เออลูกเวลาจะยิ้มคอมันต้องคอมันลูก
โอ้ยแต่มีแว่นด้วย
เดี๋ยวมีแว่นด้วยขอแว่น ขอ ถ่ายรูป
โอ้แว่นสายตาชัด
เลนหาย นี่ซันนี่ใช้หนักใช่ไหมเนี่ยเลนหาย
ๆเนี่ยให้ใครลงน้ำก่อนอีกคนหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้ก่อน บ๊ายบาย
มากอ่ะ
ไม่หรอกนิดเดียว
สวัสดีไอซ์
นิ่งก้อง
ที่ผมว่า เพลงนี้ของผม แน่นอน ผมจะคิดแต่เพียงผู้เดียว และนี่ผมก็จะไปขโมยของเขา ไม่อย่ามา
ยืนบนแท่นครับ
ยืนบนแท่ง
ถ้ามันถ่ายแฟชั่นเลยนะทุกคนมาถึงจะให้ยืนบนแท่นหมด
แท่นนั้น
นั่นไงแผ่นไม้นั่นน่ะ
แท่นนั้นน่ะ